ข่าวดีสำหรับลูกหนี้กยศนะคะ เพราะว่าตลอดเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะ ทางกยศเขาก็ร่วมกับกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ แล้วก็กรมบังคับคดีกระทรวงยุติธรรม จัดโครงการมหกรรมแก้หนี้ สร้างวิถีแห่งความเป็นธรรมนะคะ มีการลงพื้นที่จังหวัดต่างๆค่ะ ในเรื่องของการช่วยเหลือลูกหนี้กยศในการปรับโครงสร้างหนี้นั่นเองนะคะ จริงๆ กยศเนี่ยเขามีการเปิดให้ปรับโครงสร้างหนี้กันตั้งแต่เมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2567 ที่ผ่านมาแล้วค่ะ ซึ่งลูกหนี้กยศที่มีการปรับโครงสร้างหนี้ต้องการจะติดตามข่าวสารว่าวันไหนลงที่ไหนอะไรยังไงบ้าง ก็เข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ของกยศนะคะ โดยการปรับโครงสร้างหนี้ครั้งนี้นะคะ ก็จะส่งผลให้ผู้กู้สามารถกลับมาชำระหนี้ได้ตามปกติค่ะ รวมถึงก็จะลดในเรื่องของการดำเนินคดี การบังคับคดี แล้วก็ทำให้มีเงินหมุนเวียนนะคะ เป็นโอกาสที่จะส่งต่อการศึกษาให้กับรุ่นน้องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนนักศึกษารุ่นต่อไปนั่นเองค่ะ เงื่อนไขการปรับโครงสร้างหนี้นะคะ ผู้กู้ยืมเนี่ยจะต้องผ่อนชำระเงินคืนกองทุนเป็นรายเดือนในอัตราเท่ากันทุกเดือน ต้องชำระภายในวันที่ 5 ของทุกเดือน ติดต่อกันเป็นระยะเวลา 15 ปีนะคะ การชำระเงินงวดสุดท้าย ผู้กู้จะต้องมีอายุไม่เกิน 65 ปีบริบูรณ์ค่ะสำหรับการคำนวณยอดหนี้ที่จะนำมาปรับโครงสร้างหนี้นะคะ ทางกองทุนจะนำรายการชำระหนี้ของผู้กู้ยืม นับแต่วันที่ครบกำหนดชำระหนี้ครั้งแรก มาคำนวณใหม่ตามที่กฎหมายกำหนดค่ะ ในกรณีคำนวณยอดหนี้ใหม่แล้ว ไม่มียอดหนี้เงินต้น และดอกเบี้ยคงเหลือ กองทุนก็จะปรับโครงสร้างหนี้ให้กับผู้กู้ยืม แล้วก็ให้ส่วนลดเบี้ยปรับ 100% นะคะ โดยถือว่าผู้กู้ยืมเนี่ยชำระหนี้ปิดบัญชีเรียบร้อยแล้วสำหรับผู้กู้ยืมที่มียอดหนี้คงเหลืออยู่ระหว่างการผ่อนชำระค่ะ กองทุนเนี่ยก็จะนำรายการชำระหนี้ของผู้กู้ยืมแต่ละราย นับแต่วันครบกำหนดชำระหนี้ครั้งแรก มาคำนวณตัดชำระหนี้ใหม่ จากเดิมเบี้ยปรับดอกเบี้ย แล้วก็เงินต้น เมื่อปรับโครงสร้างหนี้ใหม่ก็จะตัดเงินต้น เฉพาะส่วนที่ครบกำหนดนะคะ ดอกเบี้ยแล้วก็เบี้ยปรับตามลำดับค่ะ ในส่วนของอัตราดอกเบี้ยก็ 1% ต่อปี แล้วก็อัตราเบี้ยปรับ 0.5% ต่อปี ในส่วนของเบี้ยปรับทั้งหมดกองทุนจะพักแขวนไว้ค่ะ เมื่อผู้กู้ได้ทำการชำระหนี้ปิดบัญชี ก็จะได้รับส่วนลดเบี้ยปรับ 100% และเมื่อทำสัญญาปรับโครงสร้างหนี้ผู้ค้ำประกันก็จะหลุดพ้นจากสัญญาค้ำประกันเงินกู้ทันทีนะคะ และในกรณีที่ผู้กู้ยืมผิดนัดชำระหนี้ตามสัญญาปรับโครงสร้างหนี้สะสมถึง 6 งวด หรือผู้กู้ยืมมีเงินผ่อนชำระเหลือไม่ถึง 6 งวด หากผิดนัดชำระงวดใดงวดหนึ่ง ก็ถือว่าผิดนัดชำระหนี้ทั้งหมด ให้ถือว่าสัญญาปรับโครงสร้างหนี้สิ้นสุดลงค่ะ กองทุนเนี่ยจะนำเบี้ยปรับที่ตั้งพักแขวนไว้กลับคืนมาเป็นทุนทรัพย์ เพื่อดำเนินการฟ้องร้องหรือว่าบังคับคดีให้กับผู้กู้ยืมต่อไปค่ะ